ฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาสอนวิธีหาอาวุธดีๆใช้กัน อาจจะไม่ the best แต่ก็ great คือเยี่ยมใช้ได้ คือหลายๆคนเนี่ย คงมือใหม่จะสงสัยว่า เอ้ยอาวุธมันหาจากไหนได้บ้าง ลงดันก็ไม่เห็นได้ ไปแจมบอสกับเขาก็เปิดกรงล้อ เปิดกล่องไม่ได้สักทีเนาะ ทำยังไงได้บ้างง่ายๆ นี่เลย ช่วงเลเวล 15 หรือ 16 นี่แหละ ผมไม่แน่ใจนะ มันจะมี quest ประจำวันครับ
용 촌 게시 판 억 울하거나 감당하기 힘든 일이 있습니까?
ซึ่ง quest ประจำวันคือสัญลักษณ์อย่างนี้นะ สามเหลี่ยม สีฟ้ากับ Infinity คือทำได้วันละครั้ง
게 시판에 글을 남겨 과거 의 협객 들에게 도 움을 구 하십시오.
อันนี้ผมมาคุยที่บอร์ด อาจจะไม่เหมือนทุกคน มันจะอยู่ตาม NPC แหละ อันไหนที่คุยแล้วมันขึ้นอย่างเงี้ยครับ ที่มันมีว่ารางวัลให้เลือก2อย่างนี้ระหว่างกุญแจกับเหล็กนาริวเนี่ย รับ quest ไปเลย แล้วก็ไปลุย quest เสร็จปุ๊บ ตอนจบ quest มันจะให้เลือก เราเลือกเหล็กนาริวล้วนๆเลยครับ กุญแจปล่อยมันไว้ ไม่ต้องไม่เอา เราก็เก็บไปเรื่อยๆ จนครบ 15 อัน ครั้งแรกนะสำหรับคนที่เลเวลยังไม่เกิน 21 22 เนี่ย พอมี 15 อันแล้วเนี่ย ให้มาที่หมู่บ้าน หินหยก กลับมาที่เนี่ย คือเลเวล 20 21 เนี่ยน่าจะเลยไปแล้วแหละ เลยหมู่บ้านนี้ไปแล้ว ให้ warp กลับมา แล้วมาแถวๆเนี่ย โซนแคมป์ที่เขาชอบไปกันตรงนี้เนี่ย มาหา NPC ตัวนี้ครับ จุงแจ แต่ไม่ใช่แจจุง เพราะนักค้าแลกเหรียญ
재료와 백 성들 을 가호에 이바지한 자
คุยครับแลกอันแรกเลย มันจะมีดาบ
자경단에서
มันจะมีอาวุธเราไม่ใช่ดาบอาวุธของสายเราเองอะ่ะ
큰 보상을 내린
ใช้เหล็กนาริว 15 อันแรกครับ damage ใช้ได้เลยคือ 49 เนี่ย นับว่าดีเลยนะ เพราะว่าอาวุธตอนแรกของพวกเราเนี่ย มันประมาณ 18 19 damage เท่านั้นแหละ เต็มที่ไม่เกิน 25 อ่ะเวลาคุณได้มาจากไหนอ่ะ เอามาแลกเลยครับ ใช้ได้ยาวๆจนถึงเลเวล 30 อ่ะ ผมใช้จน 30 จนไปตีบอสทอง มันจะเปลี่ยนทีบอสทอง ถ้าคุณโชคดีนะ ถ้าตีบอสทองแล้วก็หมุนตู้ได้อะ แล้วจากนั้นก็จะมีนี่บอสแมงป่อง มันก็จะแรงขึ้นมาอีกหน่อยเป็น 97 แต่ถ้าคุณเล่น 2 วันแล้วหรือ 3 วันแล้วเนี่ย ให้กลับไปทำให้หมดอันไหนที่เป็นของ quest ประจำวันที่ได้เหล็กนาริวอ่ะ เก็บให้ครบ 40 อันครับ ไม่ยากแป๊บเดียว quest หนึ่งมันก็ได้ 3 อัน 4 อัน 2 อันบ้าง พอครบ 40 เนาะ เราก็จะไปถึงตรงนี้แล้ว ช่วงเลเวลเรา 30 แล้วนะ นี่ ไปที่โรงเตี๊ยมโทมุน แบบทะเลทรายครับ ใกล้ๆกับที่ตีแมงป่องนั่นแหละ เดี๋ยวจะไปให้ดู โยมอสวับแป๊บ ตีกันทุกวันครับตรงนี้ โอเค คลิกคลังทั่วไปกับคลังเสริมทุกครั้งเลยเหรอที่จริงแล้วแค่ใช้ปุ่มแท็บอันเดียวก็พอนะ วิธีเก็บเลเวลอย่างรวดเร็วที่สุดคือรับทุก quest มาละมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ่ะพอมาถึงเนี่ยลงเตรียมโทมูลเสร็จปุ๊บ มันจะมีตรงกงล้อแหละ เดี๋ยวเพิ่งไปสนใจกงล้อ มาคุย NPC ข้างๆเลย
대사막의 평화에 이바지 한 영 웅 후건에게는
ถ้ามีเหล็กนาริวครบ 40 อัน ให้เราคลิกขวาเลยครับ
도청 에서 큰 포상을 내린 다.
มันจะรวมชิ้นส่วนเห็นไหมมันได้เขียนไว้เนี่ย20อัน จะรวมเป็นนาริว silver ได้1อัน พอเรามี40ก็คือเราได้นาริว silver ได้2ชิ้นพอดีเราก็จะมาแลกอาวุธของสายตัวเองตรงนี้ได้พอดีเลยครับ damage 121ของอาชีพอื่นผมไม่รู้นะแต่ดาบเนี่ย121เลยใส่ได้เลเวล34คือมาทำไว้ก่อน เตรียมแลกไว้ก่อนเลย คือมันแรงมากครับผมใช้ยันตัน36เลย
줄을 서시오.
นี่แหละ ง่ายๆวิธีเลเวลไวๆก็ quest สีเหลือง quest ฟ้าแล้วก็อย่าลืมรับ quest ม่วงด้วยนะครับ ตรงจดหมายเข้าอย่าพลาดอย่าพลาดทุกอย่างคือ quest ส่วน quest แดงนี่เอาไว้ท้ายๆที่หลังก็ได้มันเป็น quest ฝ่ายกับ quest PVP โอเค ก็มาสอนหาอาวุธเท่านี้แหละ สู้ๆครับ ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบาย